สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทุกคนเข้าสู่เกมนั่นไม่ใช่ Roblox ของฉันนั่นเองวู้ฮู้โอเคทุกคนถ้าผมแล้วเราไปเลยกันเลยไปเลย let's go สวัสดี สวัสดีค่ะ ขอตัวดูหน่อยนะคะ ชื่ออะไรอ่ะอ่านไม่ออก ห้อง304คุณอดัมบิ๊กบอสตันบิ๊กอดัมบิ๊กบอสตันบิ๊กคุณบอสตันบิ๊กหรือบอสตันใหญ่ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็จะเป็นพอตเตอร์บิ๊กแต่ถ้าเป็นภาษาไทยก็พอสเตอร์ใหญ่อะคุณพอสเตอร์บิ๊ก19717956 19717956 19717956ไฝที่แก้มข้างซ้าย ยิ้มหัวล้าน เสื้อสีขาว สวมผ้าพันคอเสมอ มันผ้าโพกหัวหรือเปล่าโอเค คุณอดัมกับคุณพาสตันก็มีอยู่ ตัวหน่อย ต้องดูในห้องหน่อยนะทุกคน เป็น0304ไม่มีใครรับ โอเคนะคะ บัตรยังไม่หมดอายุนะ โอเคอาศัยที่ฉันมา จำหน่ายรถยนต์ โอเค ก็ถูกทุกอย่าง เอาล่ะทุกอย่างเรียบร้อยไหม เรียบร้อยค่ะ ฉันเข้าไปได้เลย สวัสดี สวัสดีค่ะ ฉันชื่อเจนเบคอน
พี่กดให้เขาเข้าไปตรงไหนอะ
ห้อง204นะคะ204อยู่กับจอห์นเบค
เรา
ผมเบคอนยิ้มแจ็คเก็ตสีฟ้าเสื้อสี ฟ้าเอ้ยเสื้อสีขาว 0204 มีดีหลายครั้งเนี่ย ทำไมไม่อยู่ในรางวัลนี้คะ ฉันไม่อยู่ในรายชื่อรายการ ต้องมีบางอย่างผิดปกติฉัน ตรวจสอบอีกครั้งตรวจสอบแล้วนะคะ โอเคช่างไปเถอะ เดี๋ยวนะ ทำไมวันที่56ฮะ มันดูแปลกๆ 425879815 42587 42589 425879815 425879815ฮะ 81579 815 425 8 ก็ดูปกติทุกอย่างนะทุกคน มันต่างแค่ว่ามันแบบ คือยังไงอะ
ยังไงอะเราตรวจสอบถูก
วัน คือแบบมันแปลกๆอะ ต้องลองโทรถามให้ดูหน่อยนะ เป็นเชฟเหรอ เบคอนใช่ไหมเป็นพ่อครัวก็คือเชฟแหละ0204สวัสดีจอห์นเบคอนกำลังพูด ฉันและเจนเบคอน เราไม่ได้คาดหวังใครเลย เดี๋ยวนะคะคุณ มันแปลกๆนะเนี่ย สวัสดีคุณได้ติดต่อดีๆ คุณเจ้าหน้าที่ถูกส่งไปยังอาคารของคุณ โปรดรอให้คุณสกัดโคลนเสร็จสิ้น การสกัดโคลนเสร็จสมบูรณ์คุณสามารถดำเนินการต่อได้ขอบคุณค่ะ มาแล้วอดัมบิ๊ก อดัมบิ๊ก อาศัยพักอยู่ที่ ฉันเป็นผู้อาศัยในอาคาร ฉันมาจากสถานีบรรทุก สี่ อดัมบิ๊ก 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 เดี๋ยวนะ คืออะไร เดี๋ยวนะ 659716 65971791 791 อดัมบิ๊ก เพสตันบิ๊ก อยู่ที่ห้องเมื่อกี้ 03 โอเค นายน่ากลัวเดี๋ยวนะ ทำไมหน้าคุณมันแปลกๆ ฉันไม่เกี่ยว ฉันดูเหมือนฉันเสมอไป แค่ปากคุณมันก็ไม่เหมือนแล้วค่ะ แค่ปากคุณมันก็ไม่เหมือนแล้วคุณ ปากคุณแบบมาก เราต้องโทรไปทุกคน เราต้องโทร ฉันใส่ฉันเป็นคนงานฟาสต์ฟู้ด ยิ้ม ผมสีดำ สวมมงกุฎเสมอ เสื้อสีดำ ก็ตรงทุกอย่าง รหัสล่ะ ก็ตรงทุกอย่าง แต่รูปลักษณ์คุณมันขับยาก 0101 สวัสดีนะ สามีคุณกำลังพูดอยู่ นายน่ากลัวไม่อยู่บ้าน พวกเขากำลังกลับมาเหรอ คุณแปลกๆ แบบนี้ สวัสดีค่ะ หน่วยงานดีๆ สวัสดีคุณได้ติดต่อ CAT พี่ สวัสดีค่ะ กิจการคุณสมบูรณ์ คุณสามารถดำเนินการต่อได้ ทุกคนเรียกผิดขอโทษนะ มันคือหน่วยงาน CAD ไม่ใช่ DDD สวัสดีค่ะ คุณโรบอก ฉันต้องตรวจสอบทุกอย่างคุณโรบอกเป็นโปรแกรมเมอร์ เป็นโปรแกรมเมอร์หมายเลข 1ฮะ <coughs> ผู้เขียนโปรแกรมเหรอ โปรแกรมวะ ไม่เป็นโปรแกรมเมอร์อะไรนี่ ก็อยู่ในรายการก็มีรายชื่ออยู่ในรายการของนี้ ฉันอยู่ในรายการชื่อรายการ ต้องมีบางอย่างผิดพลาด ควรจะอยู่ในรายการตรวจสอบอีกครั้ง ฉันตรวจสอบแล้วนี่แค่มันแปลกๆมาก ฉันตรวจสอบอะไรสักอย่างหรือเปล่าทุกคน แต่ว่านะ เราต้องโทรไปหาห้องเป็น 0302 นะ สวัสดี โรบอกกำลังพูด เดวิดแมนไม่อยู่บ้านพวกเขากำลังกลับแล้วเดี๋ยวนะ ทำไมคุณโรบอกอยู่ที่บ้านเลย สวัสดีค่ะหน่วยงาน CAT โปรดรอให้กับคุณเสร็จสิ้น อันนี้ไงทุกคนชายที่น่ากลัวของแท้ น่ากลัว ตรงแรก ช่วงไหนอะ Fast food 101ก็เป็นชายที่น่ากลัวเลย กระดาษก็น่าทุกอย่าง อันนี้ไม่มีอะไรให้ตรวจสอบเยอะ เดวิดอยู่ในรายการวันนี้ด้วย เดวิด 302 เดวิดบิดเดอร์แมนเป็นช่างไม้ ช่างเดี๋ยวนะเดวิด เดวิด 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 90120606006 9012006 ไม่ปกติเจออะไรขอบคุณครับ คุณฟาช คุณฟาชเซส
พี่ต้องของหนู
ขายนม 102 ขายนม ทุกคนจำคนนั้น คนที่ชื่ออะไรนะ โรบอก เขาจะมีสัญลักษณ์ตรงนี้นะ ฟอร์มเพิ่งเห็น เพิ่งเห็นเมื่อกี้เลย ไม่สังเกต ขายนม 889 643 889 889 643 889 643 721 เราปล่อยคุณเข้าไปได้ค่ะ เชิญค่ะ สวัสดีค่ะ คุณเอเลียส ภาพร่างของเอเลียส ยามชีวิต คิวค่าอาหารคุณก็มีนะคะเนี่ย ถ้าโทร 020 0203 ค่ะ ทุกคนไม่มีใครอยู่ไหน มันก็ตรงทุกอย่างนะคะเนี่ย 157 180 286 สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณเควิน นักสร้างร่างกาย เมื่อกี้เราโทรไปแล้วนะ 1208 1208 46782 เดวิดเขาไม่อยู่บ้าน ไปเข้ามาเลยค่ะ กลัวจะเป็นผิด อ้าว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณเดวิสประจำวัน เออคุณจับได้เหรอเดี๋ยวนะ ลูกรักของคุณฉันมีความน่าเกลียดฉันดูเหมือนฉันเสมอไปมันไม่เหมือนคุณเลยค่ะ สวัสดีค่ะหน่วยงาน AT เอ้ย AT ทุกคนเอาไปก็จบลงแล้วชิสินะทุกคนมันจบลงแล้วมาดูสถิติกันดูนะ
ตรงไหนดี
โอเค ทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าอยากให้แบบไรเป็นมาใต้คลิปนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะบ๊ายบาย